สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเซนในเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างคุกกี้สาวเจ้าป่านะคะ กับคุกกี้รสเชอร์รี่นั่นเอง เพราะว่าทั้งสองตัวนี้มีคุณสมบัติในการ stun ทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่า skill แต่ละตัวมันมีอะไรบ้าง มาดูกับคุกกี้สาวเจ้าป่ากันก่อนนะคะ skill มันคือเวลานักขี่เสือเวลาขึ้นขี่เสือแล้วจะโจมตีนาน ห้า วินาที แล้วก็ stun สามจุดศูนย์ วินาทีนะคะ ความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาทีนั่นเอง ตอนนี้เซฟอัพ skill เป็นเลเวล ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะอัพให้มัน max ไปเลย เพราะว่าตอนนี้ max ที่ ยี่สิบห้า นะ เพราะว่าเซฟอัพน้องไว้แค่ ยี่สิบห้า ไม่มี skill เพิ่ม คือไอ้ตรง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เอ่อ มีน้อย <laughs> ผู้อัพตัวจากช็อปไปอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาไว้ใช้ลง พี วี พี อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือคุกกี้รสเชอร์รี่ค่ะ คือตัวนี้เซฟใช้ลง เอ่อ ลงสำรวจบ่อยมาก เพราะว่ามันค่อนข้าง stun ดี เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า skill ติดตัวของมันมีอะไรบ้างนะคะ ความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเท่ากับ สองร้อยเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เซฟอัพเลเวล เซฟอัพไอ skill มันไว้ที่เลเวล สามสิบสอง stun สอง วิ มันต่างกันแล้วนะคะ คือตัวคุกกี้สาวเจ้าป่าจะ stun สาม วิ ตัวนี้จะ stun สอง วิ เดี๋ยวเซฟจะทดลองให้ดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แต่เอ่ออาจจะต่างกันแค่ในช่วงของเลเวลเนาะ ก็คือเอ่อเลเวล ยี่สิบหก มันจะใส่ท็อปปิ้งได้แค่สี่ ตัวเนี้ยมันใส่ท็อปปิ้งได้ห้าเลย เดี๋ยวเซฟว่าจะถอดท็อปปิ้งอันนี้ค่ะไปให้คุกกี้สาวเจ้าป่าใส่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาทดลองกับน้องเชอรี่ก่อนนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยจะทดลองโดยการไป map เจ็ดยี่ห้าค่ะ เพราะว่ามัน map ที่ค่อนข้างหินในระดับหนึ่งเลย คือตอนนี้เซฟใช้เป็นสมบัติก็คือเขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตูนะคะ ที่เป็นเขา แล้วก็ตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญ แล้วก็ใช้ไอ้นาฬิกานุ่มนิ่มนะคะ เป็นตัวลด cooldown นั่นเอง ไป เนี่ยค่ะ เซตนี้นะคะ คือตอนแรกที่เซฟลงอ่ะ เซฟจะใช้ เอ่อ ไอตัวน้องทับทิมอ่ะ เป็นตัวคัสตาร์ดรุ่นสาม แต่ตอนนี้เราไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวเราไว้เก็บไว้ใช้ตอนที่อัพมันห้าดาวอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาใช้น้องทับทิมก่อน โอ้โห ค่อนข้างโปรโมทคุกกี้สาวเจ้าป่ามากๆเลย ตอนนี้เซฟปล่อยเป็น auto นะคะ
땅의 평화를 도망쳐 보시죠. 무럭무럭 자라라.
그분을 위해
도망쳐 보시죠.
จะเห็นนะคะว่าน้องค่อนข้างที่จะปล่อย
땅 의 평화를
skill ไว เพราะเซฟใส่ลด cooldown ไปด้วยเนาะ เอาไว้ stun เอ่อตัว
도망쳐 보시죠.
monster นะคะ
무럭무럭 자라라.
그분을 위해
땅의 평화를
เพราะเซฟอัพ damage ไปในตัวด้วยไม่ได้เอาแค่ stun อย่างเดียวนะ ถ้าเอา stun อย่างเดียวอาจจะใส่ลด cooldown หมดเลยก็ได้แต่นี้เซฟอยากให้น้องมีเอ่อ
도 망쳐 보 시 죠. 무럭무 럭 자라 라.
damage ด้วยเพราะจะได้ช่วยตัวเอสเปรสโซ่นะคะ เพราะตอนนี้มี damage ตัวเดียว
그분 을 위 해
땅의 평화를 도망쳐 보시죠. 무럭무럭 자라라.
그분을 위해
นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าค่อนข้างผ่านง่ายเนาะ เพราะว่าถ้าเราพกตัว stun ไปด้วยเนี่ย หรือตัวที่ทำให้แบบมอนมันหยุดมอนมันนิ่งอะไรได้อะค่ะ จะทำให้เราผ่านได้ไปอย่างง่ายดาย อันนี้อาจจะผ่านง่ายเพราะว่าน้องเอสเปรสโซ่เวลสี่สิบแล้ว แล้วก็สามดาวนะคะ เดี๋ยวเราออกก่อนแล้วไปดูกันนะคะว่าคุกกี้สาวเจ้าป่าจะทำได้หรือไม่นะคะ โอ้โห เหมือนเป็นอะไรภารกิจอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของน้องคุกกี้ เอาให้น้องหน่อยนะคะ เอาแบบติดตัวให้น้องไปหน่อยสักนิดนึง ตอนนี้นะคะ น้องก็จะมีพลังต่อสู้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ นี่ ส่วนความเร็วโจมตียังแค่ สี่จุดเก้า เนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้ เอฟเฟกต์ เนาะ เพราะถ้าเราใส่โจมตีสามชิ้นอะไอ้ ราสเบอร์รี่ อันเนี้ย มันจะได้พลังโจมตีอีกสามเปอร์ ถ้าเราใส่ครบห้าเราจะได้อีกห้าเปอร์ อ่า เดี๋ยวไปลองกันว่าผ่านไหมเนาะ ต้องคิด อ่า อาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เพราะว่าเลเวลที่ต่างกันด้วย เดี๋ยวยังไงพอเลเวลเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเซฟอาจจะมาเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะคะ
절 대 지 지 않 아.
เดี๋ยวอันนี้เอาลองไปเปรียบเทียบดูก่อนเผื่ออาจจะดีกว่าก็ได้ ไปเลยค่ะ
땅의 평화를 도망쳐 보시죠. 무럭무럭 자라라.
그분을 위해 가자.
도망쳐 보시죠. 이 땅의 평화를 무럭무럭 자라라.
เมื่อกี้น้องขึ้นขี่หลังเสือนะคะ ตอนนี้น้องลงมาแล้ว อันนี้ไฮชา ไฮชา มันจะมีเขียนข้างล่างด้วยนะคะ เวลาตอนที่เราขึ้นขี่เสือ
이 땅의 평화를 도망쳐 보시죠.
แต่เสือน้องค่อนข้างน่ารักมากๆเลย ไฮชา นี่นะคะ หมดแล้ว หมดแล้วนี่
도망쳐 보 시죠.
แต่ถ้าเราอัพเลเวลเท่า เอ่อ ตัวเชอรี่ damage อาจจะมากกว่า หรืออาจจะดีกว่าด้วยนะ
무럭무럭 자 라라.
อันนี้เอามาให้ลองดูก่อนว่าตัวไหนค่อนข้างดีกว่ากัน
도망쳐 보시 죠.
แล้วก็ในแมตช์ยี่สิบห้าเนี่ยน้องยืนได้หรือเปล่า
땅의 평화를 무럭무럭 자라라. 도망쳐 보시죠.
อ่า จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับด่าน เจ็ดยี่สิบห้า นั่นเอง จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เราอัพ เอ่อ คุกกี้สาวเจ้าป่าเนี่ย ไว้แค่เลเวล ยี่สิบหก ท็อปปิ้ง สี่ อัน แต่ก็ผ่าน เจ็ดยี่สิบห้า มาได้ แถม stun ได้ดีเหมือนกัน อันนี้สำหรับการลงสำรวจนะคะ ตอนแรกอ่ะ คือเชียร์น้องเชอรี่มากๆเลย เชอรี่บอม <laughs> แต่พอแบบเอามาลง เจ็ดยี่สิบห้า เนี่ย แบบการที่เราต้องใช้ตัว stun เนี่ย แล้วน้องดันทำได้ดีอะไรเงี้ย เราก็อาจจะต้องหยิบตัวน้องเสือเจ้าป่าเนี่ยค่ะ มาใช้แทน เอาละค่ะ แล้วก็ลองไปดูกับการ พี วี พี เนาะ เดี๋ยวจะเปิดคู่ พี วี พี ให้ดูนะคะว่าน้องสามารถทำความสามารถได้โอเคไหมนะคะ ตัวของทางอีกฝั่งนึงจะมีตัวยืนสองนะคะ สามเลยก็ว่าได้เพราะมันต้อง summon ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการโจมตีระยะไกลของน้อง แล้วก็การที่น้องสามารถ stun ได้ จะทำให้สามารถชนะอีกฝั่งได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวนะ ทำไมพลังต่อสู้มันห่างห่าง
제가 있으니까 안심하세요.
มีสิทธิ์ชนะได้และมีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ แต่เรามาดูกันว่าน้องตอนอยู่ใน พี วี พี อ่ะ ค่อนข้างโอเคหรือเปล่าเนาะ
도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시죠.
그분을 위해
무럭무럭
น้องยังไม่ทันทำอะไรเลย น้องตายแล้วอ่ะ
이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시죠.
그분을 위해
땅의 평화를 무럭무럭
น้องอาจจะต้องเลเวลมากกว่านี้นิดนึง อาจจะยืนได้ดีกว่านี้
이걸로 끝이다. 땅의 평화를 도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시죠.
그분을 위해
쉬어야겠어요. 이럴 수가.
ก็จะเห็นนะคะว่าตัวน้องค่อนข้างบางด้วย ถ้าโดนโจมตีหนักๆประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่เหมาะกับการ พี วี พี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเชอรี่ เอ่อ น้องเชอรี่บอมเนี่ย <laughs> ว่าน้องสามารถยืนได้ไหมนะ อะค่ะ จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เซฟใส่ของให้น้องคุกกี้รสเชอรี่อ่ะ จะเป็นตัว เอ่อ ลด cool time จะเป็นตัว cool time ประมาณ สองเม็ดนะคะที่ใส่ แล้วก็จะใส่เป็น damage นะราสเบอร์รี่พลังโจมตีนะคะ เป็น สาม ชิ้นเพื่อจะได้เอฟเฟกต์ข้างล่างนะคะ โจมตี สาม นั่นเอง ที่จริงตาม พี วี พี อ่ะ ใส่ลด cooldown ห้าเลยก็ได้นะ เอาไว้เล่นสายแบบป่วนอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เราไปเจอคนเดิม ไป let's go ยังยังไม่เปลี่ยนทีมนะคะ อ่า น้องเชอรี่นะคะ ลืมบอกไปว่าตอนนี้น้องหนึ่งดาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องจะสามารถชนะ
아무도 다 치게 두지 않 겠어요.
และหรือไม่ใช่และหรือนะ หรือว่ายืน อ่า ได้เท่ากับน้องเสือ เอ๊ะ น้องคุกกี้สาวเจ้าป่าหรือเปล่า
이 걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시죠.
그분을 위해
최강의 무럭무럭 자라라. 이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시 죠.
그 분을 위해
최강의 평화를 무럭무럭 자라라. 무럭무럭 자라라. 쉬어야겠어요. 이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시죠.
อ่า ถ้าพูดถึงการยืนนะคะ ตอนนี้น้อง เอ่อ คุกกี้ คุกกี้เชอรี่เนี่ย ค่อนข้างยืนได้มากกว่า เพราะว่าเราอาจจะเป็น เพราะเราอัพเป็นเลเวล สามสิบห้า ด้วย แล้วก็หนึ่งดาวอาจจะทำให้น้องถึกขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเซตตอนนี้อาจจะใช้น้องเชอรี่ในการเล่นไปก่อน เพราะว่ารู้สึกตัวน้อง ตัวน้องยืนได้ <laughs> คืออาจจะอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย แล้วก็การอัพดาวของแต่ละคนว่ามันเหมาะไปทางไหนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทำ เฮ้ยน้อง น้องหายไปไหนอ่ะ <laughs> อยู่น้องก็หายตัวไปเลยอ่ะ ถ้าใครอยากจะให้ทำตัวละครไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากให้เทสตัวไหนให้ดูนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไปหาข้อมูลแล้วก็มาเอ่อรีวิวให้ดูนะว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย